ว่ากันว่าคนที่กำลังจะสิ้นใจเนี่ยมักจะมองเห็นอะไรก็ตามที่คนปกติเนี่ยไม่เคยเห็น แล้วก็มักจะมีคำพูดที่น่าขนลุกให้พวกเราได้ยินเสมอครับ นี่คือ สิบ อันดับคำพูดสุดท้ายของคนก่อนที่จะหมดลมหายใจ และนิกมั่นใจว่าทุกเรื่องเนี่ยสยองขวัญกว่าเรื่องผีแน่นอนครับ เริ่มต้นกันที่อันดับ สิบ ครับกับชายที่มีดวงตาสีแดง เรื่องเล่านี้มาจากพยาบาลรอบดึกที่เข้ามาดูอาการของผู้ป่วยโคม่าที่ไม่มีการตอบสนองมาหลายวัน ในคืนนั้นครับเธอเข้าไปในห้องผู้ป่วยและพบกับผู้ป่วยคนนี้เนี่ยที่ลุกขึ้นมานั่งบนเตียงได้อย่างน่าประหลาดใจ หญิงที่มีอาการป่วยได้มองไปที่มุมห้องด้านหลังของพยาบาลแล้วก็พูดขึ้นมาว่า ผู้ชายที่มีดวงตาสีแดงคนนั้นคือใคร พยาบาลเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวครับ แล้วก็มองไปที่ด้านหลังก็พบกับมุมห้องที่ว่างเปล่า เมื่อพยาบาลหันมาก็พบกับผู้ป่วยคนนั้นที่มีรอยยิ้มกว้างอยู่บนใบหน้า แล้วก็มองไปที่อีกมุมหนึ่งของห้องครับ เธอพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นเยือกว่าไม่เป็นไรที่รัก สามีของฉันมารับฉันแล้ว พอพูดจบเธอก็นอนลงไปบนเตียง แล้วก็จากไปแบบเงียบๆครับ พยาบาลสาวทำได้เพียงแค่เปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดผ้าม่านเพื่อให้ดวงวิญญาณของเธอนั้นได้ไปสู่สถานที่ที่สงบสุข อันดับ เก้า ครับโอเค ฉันจะตายทีหลัง ชายคนหนึ่งครับทำงานที่โรงพยาบาลจิตเวช เขาไม่ใช่ทั้งหมอแล้วก็ไม่ใช่ทั้งพยาบาล แต่ว่ามีหน้าที่ดูแลผู้ป่วยที่มีอาการทางจิตครับ หญิงชราคนหนึ่งเนี่ยมีอายุมากแล้ว แล้วเธอก็มีอาการป่วย พร้อมทั้งมีอาการทางจิตนิดหน่อยฮะ แต่ว่าอาการป่วยของเธอนั้นสามารถทำให้เธอจากโลกนี้ไปได้ทุกเมื่อเลยครับ ใครๆก็รู้ แม้แต่ตัวเธอเองก็รู้เช่นกัน วันหนึ่งครับจะมีงานปาร์ตี้เกิดขึ้นในช่วงหัวค่ำซึ่งเต็มไปด้วยเครื่องดื่มแล้วก็เพื่อนๆมากมาย เจ้าของเรื่องเนี่ยเขาอยากไปงานปาร์ตี้นี้มากๆครับ แต่ว่าเขาเข้าเวรในตอนเช้าแล้วก็จะต้องเลิกงานในตอนเย็น และถ้าหากว่าหญิงชราคนนั้นเนี่ยจากไปในรอบที่เขาทำงานอยู่เขาจะไม่สามารถไปงานปาร์ตี้ได้ครับ เนื่องจากว่าต้องมีอะไรที่ต้องสะสางหลายอย่าง เขาก็เลยบอกกับหญิงชราคนนั้นครับว่าอย่าตายในรอบของผมนะ หญิงชราก็ตอบว่าโอเค ฉันจะตายทีหลังก็ได้ ในวันนั้นเนี่ยเขาออกเวรปกติครับ แล้วหญิงชราก็เสียชีวิตในรอบถัดไป อันดับ แปด ครับ เธอจะกลับมาอีกเมื่อไหร่ หญิงคนหนึ่งครับทำงานเป็นพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลแผนกผู้ป่วยสูงอายุ เธอคุ้นเคยแล้วก็สนิทสนมกับผู้ป่วยสูงอายุคนหนึ่งที่มีเกณฑ์สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี แล้วก็มีภาวะเริ่มต้นของสมองเสื่อมครับ แต่เธอก็มียาประจำตัวเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็สามารถช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง คืนหนึ่งครับพยาบาลเนี่ยพาผู้ป่วยหญิงชราคนนี้เข้านอนตามปกติครับ แต่ว่าหญิงชราได้ถามกับพยาบาลว่าเธอจะกลับมาเข้างานอีกทีหนึ่งเมื่อไหร่ เธอก็เลยตอบหญิงชราไปว่า เธอจะกลับมาเข้างานอีกทีหนึ่งในตอนเช้าวันรุ่งขึ้น หญิงชราเนี่ยมองตาเธอครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่า ฉันจะไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วนะ พยาบาลก็เลยถามกลับไปว่าทำไมถึงจะไม่ได้อยู่ที่นี่ หญิงชราก็ตอบว่าฉันกำลังจะตาย พยาบาลเนี่ยจึงตัดสินใจตรวจร่างกายเบื้องต้นกับหญิงชราคนนี้ครับ แล้วก็พบว่าร่างกายนั้นไม่ได้มีสัญญาณที่ผิดปกติ คืนนั้นผ่านไปครับ และเมื่อเธอกลับมาเข้างานในตอนเช้ากลับพบว่าหญิงชราคนนั้นได้เสียชีวิตไป หนึ่งชั่วโมงล่วงหน้าก่อนที่เธอจะมาเข้างาน มันเป็นเรื่องที่น่าขนลุกสำหรับเธอมากครับ เพราะว่าเหตุผลอะไรที่หญิงชราคนนั้นรู้ตัวว่าตัวเองกำลังจะตาย อันดับเจ็ดครับ ไฟ เจ้าของเรื่องนี้เนี่ยพบกับหญิงชราคนหนึ่งที่โบกมือให้ที่โถงทางเดิน สองสาม วันก่อนที่เธอจะจากโลกนี้ไป เธอพูดด้วยใบหน้าที่ซูบผอมว่าฉันรู้ว่าฉันกำลังจะไปที่ไหน ผู้ชายคนนี้งงครับ แล้วก็ถามหญิงชราว่าคุณหมายถึงอะไร หญิงชราก็ตอบกลับไปว่า คุณรู้ว่าฉันกำลังจะไปที่ไหนถ้าหากว่าฉันตาย เขาเนี่ยอึ้งไปเลยครับ แล้วก็ถามกับหญิงชราว่าคุณต้องการที่จะคุยกับบาทหลวงไหม หญิงชราส่ายหน้าครับ แล้วก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร มันสายไปแล้ว ไม่กี่วันถัดมาครับ ในขณะที่เธอกำลังทานข้าวเย็นครับ เธอเริ่มกรีดร้องแล้วก็ตะโกนว่า ไฟ ไฟมีทุกที่ และหลังจากนั้นแค่ไม่กี่ชั่วโมงครับ เธอก็จากโลกนี้ไปอย่างกระทันหัน เรื่องนี้เนี่ยทำให้เขาถึงกับนอนไม่หลับเลยครับ แล้วก็ได้แต่หวังว่าอยากจะให้ดวงวิญญาณของหญิงชราได้ไปสู่ที่ที่สงบสุขครับ อันดับหกครับร่างอยู่ในป่าข้างๆต้นโอ๊ก เรื่องสั้นๆเรื่องนี้เนี่ยมาจากศัลยแพทย์คนหนึ่งที่เล่าว่ามีผู้ป่วยคนหนึ่งครับที่กำลังจะสิ้นใจ เขานอนอยู่บนเตียงแล้วก็พึมพำซ้ำๆด้วยคำว่าร่างที่ไร้วิญญาณอยู่ในป่าใต้ต้นโอ๊ก เขาพูดแบบนี้วนๆซ้ำๆจนกระทั่งเขาสิ้นลมหายใจแล้วก็จากโลกนี้ไปครับ หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจได้พยายามตรวจค้นป่ารอบๆบ้านของชายคนนั้น รวมไปถึงใต้ต้นโอ๊กครับ แต่ว่าก็ไม่พบอะไรฮะ ไปต่อกันที่อันดับห้าครับกับม้าไม่มีตา มีคนบอกว่าแพทย์ประจำห้องฉุกเฉินเนี่ยมักจะได้ยินคำพูดสุดท้ายที่ออกมาจากปากของผู้ป่วยมากมายก่อนที่พวกเขาจะสิ้นลมหายใจครับ แต่มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งแล้วก็คำพูดหนึ่งที่น่ากลัวที่สุดที่ทำให้เขาต้องจดจำไปตลอดนั่นก็คือ มีผู้ป่วยชายคนหนึ่งครับที่เริ่มจะหายใจไม่ออกเนื่องจากภาวะไตวาย และเขาก็เริ่มพูดว่า ผมเห็นแสงสว่างจ้า มีม้า ม้าไม่มีตา เขาตะโกนเสียงดังครับ แล้วก็ล้มตัวลง และเฮือกสุดท้ายก่อนที่เขาจะจากโลกนี้ไป เขาได้พูดคำว่าฉันเข้าใจแล้ว อันดับสี่ครับ ชายชุดดำในหมวกทรงสูง หญิงชราผู้ป่วยคนหนึ่งได้บอกกับผู้ช่วยพยาบาลว่าเธอต้องการสวมใส่ชุดสีขาวทั้งหมด และเมื่อถูกถามว่าทำไม หญิงชราก็ตอบว่ามีชายชุดดำอยู่ที่นี่ แล้วเธอก็มองไปที่มุมห้องครับ ผู้ช่วยพยาบาลเนี่ยก็มองตามไปแต่ว่าไม่พบอะไรครับในขณะนั้นเนี่ยเจ้าของเรื่องก็ได้เข้ามาในห้องพอดี เขาก็เลยถามกับหญิงชราว่าให้ช่วยอธิบายในสิ่งที่เธอกำลังมองเห็น หญิงชราอธิบายว่าชายคนนั้นใส่ชุดสีดำทั้งชุด พร้อมกับหมวกทรงสูง จากนั้นก็กระซิบบอกด้วยเสียงที่เยือกเย็นว่าเขามีดวงตาสีแดง หญิงชรามองข้ามผู้ช่วยพยาบาลไปด้านหลัง ราวกับว่าร่างที่มองไม่เห็นนั้นค่อยๆเคลื่อนที่เข้ามาใกล้เรื่อยๆ และหญิงชราก็สิ้นใจในคืนนั้นครับหลังจากนั้นเนี่ยไม่ต้องบอกก็รู้ครับว่าห้องนั้นกลายเป็นห้องที่น่ากลัวไปโดยปริยายฮะ อันดับที่สามครับ แมงมุมกำลังกินพ่อ ชายคนหนึ่งครับอยู่ในกองทัพในปากีสถานเพื่อกำลังทำภารกิจช่วยเหลือผู้ที่ประสบภัยจากแผ่นดินไหว ซึ่งเต็มไปด้วยผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บมากมาย รวมถึงมีเด็กคนหนึ่งครับที่ได้รับการช่วยเหลือจากอุบัติเหตุรถยนต์ครับ เขาหามร่างเด็กขึ้นเปลแล้วก็พาไปยังเต็นท์คัดแยกผู้ป่วย เด็กคนนี้เนี่ยอาการสาหัสครับ และเขาก็กรีดร้องออกมาเป็นภาษาอูรดู เขาสงสัยครับว่าเด็กร้องออกมาเป็นคำว่าอะไร เขาก็เลยถามไปที่ล่ามท้องถิ่น ซึ่งก็ได้รับคำตอบที่น่าขนลุกว่า แมงมุมกำลังกินพ่อ เขากับเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยก็อึ้งไปชั่วขณะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตั้งสติได้ก็เลยรีบวิ่งไปทำงานต่อครับ อันดับสองครับ คุณจะฝังฉันวันนี้หรือไม่ เจ้าของเรื่องนี้เนี่ยมีพ่อที่สูงอายุแล้วก็สิ้นลมหายใจที่บ้านเนื่องจากโรคประจำตัว โดยที่ไม่ได้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็ไม่ได้มีแพทย์รักษาครับ สองถึงสาม วันก่อนที่พ่อจะสิ้นใจเนี่ยในขณะที่พ่อของเขากำลังมีสติดีอยู่ พ่อได้พูดออกมาอย่างน่าขนลุกว่ามีคนอยู่ในห้องมากมาย พวกเขาปีนกำแพงปีนผนัง และบางคนก็กำลังจ้องอยู่ที่ใต้เตียง และคำพูดสุดท้ายที่เขาพูดก่อนที่จะจากไป เขาพูดว่าคุณจะฝังฉันวันนี้เลยหรือไม่ ทุกคนที่ได้ยินเนี่ยพูดไม่ออกเลยครับ หลังจากที่ได้ยินคำนี้ และแล้วพ่อก็จากไปในเช้าวันรุ่งขึ้น และมาที่อันดับหนึ่งครับ เธอคือคนต่อไป คุณยายของเจ้าของเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิต ตัวเขาเองเนี่ยได้รับมอบหมายจากครอบครัวให้เฝ้าคุณยายทั้งวันทั้งคืนเลยครับ จนกระทั่งคืนหนึ่งครับ โชคดีที่มีลูกพี่ลูกน้องของเขาเนี่ยมาอาสาเปลี่ยนเฝ้าคุณยายแทนให้ ซึ่งบรรยากาศในช่วงตีหนึ่งที่บ้านคุณยายเนี่ยค่อนข้างน่าขนลุกครับ ไฟจากห้องนอนเนี่ยส่องไปไม่ถึงบันได ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยคุณยายก็เริ่มทำหน้าบึ้งตึง ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยก็ถามคุณยายว่าคุณยายเป็นอะไรครับ คุณยายก็ตอบว่าฉันแค่หวังว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงบันไดจะเลิกจ้องมองมาที่เรา แค่นี้เนี่ยก็น่าขนลุกแล้วใช่ไหมครับ แต่ในคืนต่อมาครับคุณยายเนี่ยมีอาการเหมือนเดิม ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยก็เลยปลอบใจคุณยายครับ แล้วก็บอกว่าเช้าวันรุ่งขึ้นจะมีลูกหลานอีกครอบครัวหนึ่งมาเยี่ยม แต่คุณยายกลับตอบว่าไม่เป็นไร พรุ่งนี้ฉันก็คงตาย และเธอก็คือคนต่อไป คำพูดนั้นเนี่ยทำให้ลูกพี่ลูกน้องคนนี้เนี่ยไม่กล้ารับอาสามาเฝ้าคุณยายอีกต่อไปครับ และนี่ก็คือ สิบ อันดับเรื่องราวคำพูดสุดท้ายของคนก่อนที่จะหมดลมหายใจ ซึ่งนิกเนี่ยได้พยายามรวบรวมมาให้นะฮะ หวังว่าทุกคนจะรู้สึกขนลุกแล้วก็สยองขวัญกับเรื่องราวในวันนี้ และถ้าหากว่าใครเคยมีประสบการณ์ส่วนตัวที่น่ากลัวเกี่ยวกับคำพูดสุดท้ายเนี่ยก็คอมเมนต์แชร์ลงมาได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับวิดีโอนี้นะฮะ แล้วพบกันได้ใหม่ในวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ